ช่วง Madame Tuang BEPROUD สนับสนุนโดย King Stella Vega น้ำยาล้างผักและผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วง Madame Tuang BEPROUD วันนี้นะคะ Madame Tuang ก็มาอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยหลังสวนค่ะ วันนี้ค่ะมาตามหาร้านเป็นร้านเล็กๆค่ะ แต่บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยมีเสน่ห์มากแล้วก็ in trend ค่ะ เพราะว่าเจ้าของของร้านนี้เนี่ยโอ้โห เธอเก๋ไก๋มาก Madame Tuang BEPROUD จึงนำเสนอค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตวง
คนนี้ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของร้านสวยไหมคะ
เดี๋ยวเชิญพี่ตวงเลยค่ะ
ค่ะ น้องเกดค่ะ ในร้านเนี้ย น้องเกดได้ไอเดียแล้วก็ mood and tone ของที่ร้านนี้เป็นยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วความตั้งใจอะค่ะ คืออยากทำร้านนี้ให้โปร่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าตือนทำก็คือรื้อฝ้าออกหมดเลยค่ะ
อ ม อืม
ต้องการให้มันมีอารมณ์เหมือนเป็น loft
ค่ะ แต่ว่า all six to twelve เนี่ยมันมาจากไหนคะน้องเกด
คือจริงๆชื่อก็คือตรงไปตรงมามากๆ ก็คือ six to twelve เนี่ยคือเวลาเปิดของเราค่ะ ก็คือ
six ก็คือเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า
ใช่ค่ะ all เนี่ยมาจากว่าทุกคนทุกเพศทุกวัยตามช่วงทุกทุกเวลาที่เราเปิด
ก็คือยินดีต้อนรับทุกท่าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทุกกลุ่ม
ที่นี่มีเชฟที่มีฝีมือใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเชฟคู่ใจเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อเชฟตีค่ะ เดี๋ยวจะเชิญพี่ตวงไปเจอเชฟตีนะคะ
โอเค ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องเกดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะ Madame Tuang ก็อยู่กับเชฟตีนะคะ เชฟคนเก่งของร้าน All Six to Twelve ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเชฟตีจะมาแสดงและโชว์เคล็ดลับอะไรให้ Madame Tuang ค่ะ
อ่า Seafood on the Rock ครับผม เพราะว่ามันจะมีอ่าเห็ดเผาะมันก็เลยเหมือนก้อนหินก็เลยตั้งว่า
อ๋อโอเค
Seafood on the Rock
งั้นลองเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับผม ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็จะย่างพวกเครื่องซีฟู้ดก่อนนะครับ ก็โดยการผมจะหมักใส่น้ำมันมะกอกนะครับพริกไทยดำแล้วก็เกลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เติมด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อยนะฮะ
น้ำมะนาวนี่ช่วยอะไรคะเชฟ
เพื่อดับกลิ่นช่วยดับกลิ่นคาวกับพวกซีฟู้ดได้ครับผม
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปก่อน เพราะว่ากุ้งนี่จะสุกยากกว่าตัวอื่นนิดนึง เราก็จะมาทำน้ำสลัดนะฮะ
โอเคค่ะ
ก็คือน้ำมะนาวสามช้อนชานะครับ
สามช้อนชา
แล้วก็น้ำปลานะครับ ประมาณสองช้อนชา
น้ำปลา สลัดของที่นี่เขาใส่น้ำปลาด้วยนะคะ
กระเทียมสับนะฮะ
กระเทียมสับ
แล้วก็ตะไคร้สับละเอียดนะครับ ข่าอ่อนสับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รากผักชีครับผม
และอันนี้
แล้วก็ใบมะกรูดสับละเอียดครับ
ใบมะกรูด
ครับผม แล้วก็พริกนิดหน่อย
แค่ฟังแบบว่าเครื่องปรุงนี้น้ำลายจะหยดแล้วเนี่ย
เสร็จปุ๊บแล้วก็อันนี้ก็คือใบกะเพราสับ ผมจะเอาไปลวกน้ำก่อน เพราะว่าเรามาทำน้ำสลัดมันจะได้เขียว
อื
แล้วก็ไม่ดำเสร็จปุ๊บแล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะฮะ
มโอ้โห ค่ะ
น้ำสลัดจะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันมะกอก
น้ำมันใช่
ครับ
นี
แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเอาแมงหอยแมงภู่นะครับ
่
แล้วก็เอาด้านที่เป็นเนื้อลงก่อน สลัดเนี่ยเราก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านเราก็จะมีใบผักชีไทยผักชีลาวฮะ
ค่ะนี่
หรือเรียกว่าดิวนะฮะหอมแดงนะครับ
อืมเดียว
แล้วก็ใบสะระแหน่ครับผม
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมาจัดจานเลยนะครับ
นี่มันหอมมากมันหอมมาก
ครับผม เสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็จะราด
น้ำเลยน้ำเลย
น้ำสลัดให้ทั่วครับ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเป็นสลัดแบบไม่อ้วนเนาะ
ไม่เลยครับเพราะว่าไม่ครีมเลยครับผมเรียบร้อยครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกินกันเถอะไป
ครับผมเชิญครับ
โหเชฟค่ะ เป็นเวลาที่ Madame Tuang ชอบมากเลยค่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเชฟอธิบายก่อนว่าแต่ละเมนูเนี้ยของที่นี่คืออะไรคะ
ครับ ฮะ
วันนี้เอามาคือ signature ทางนั้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมฮะ
ค่ะ ตรงนี้คือ
ก็ตัวนี้ก็คือ honey toast สลัดก็จะเป็นขนมปัง brioche แล้วก็มาทาด้วยน้ำผึ้งแล้วก็ไป pan fry
อื
ให้กรอบนอกนุ่มใน
ม ค่ะ
ส่วนเป็น rocket salad ก็คือน้ำสลัดเนี่ยก็จะเป็นน้ำสลัดงาผสมกับนมสดื
อ
ฮะแล้วก็เพิ่มความพิเศษด้วยการทับทิมแดงครับผม
ม ค่ะ แล้วตัวนี้ค่ะ
สเต็กไก่สมุนไพรครับผมตัวนี้ฮะก็คือตัวสะโพกไก่เราจะเอาไปตุ๋นในน้ำพะโล้แล้วก็เครื่องยาจีนกว่าสิบกว่าตัวนะฮะแล้วก็ใช้เวลาตุ๋นนี่ขั้นต่ำนี่ประมาณสามชั่วโมงให้น้ำซอสเนี่ยเข้าไปในในเนื้อไก่
อืม ค่ะ อืม
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะเอามาทอดกรอบแล้วก็ข้างนอกจะเป็นกรอบนอกนุ่มในครับผม
อืมค่ะ
ก็ความพิเศษอย่างนึงก็คือทานกับตัว blueberry gravy sauce
แล้วตัวนี้อะคะ
ตัวนั้นก็คือโมจิลาบเป็ดครับผมก็คือข้างในจะเป็นสอดไส้ลาบเป็ดนะครับข้างนอกก็เป็นแป้งข้าวเหนียวซึ่งเหมือนเราทานข้าวเหนียวกับลาบเป็ด
อ๋อ แต่ว่าวันนี้คือมาในรูปแบบที่มัน
เหมือนโมจิ
อยู่ในโมจิ
ใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตัวต่อไปครับก็คือ Seafood on the Rock ครับผมทำโชว์ไป
ที่เชฟทำโชว์ไป
ใช่ฮะเป็นสลัดซีฟู้ดแต่ทานกับน้ำจิ้มคล้ายๆเหมือน feel รสชาติของโป๊แตก
แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้เป็นเมนูใหม่ครับก็คือ rainbow cheese sandwich ครับผมข้างในเนี่ยจะเป็นชีสมาจากฮอลแลนด์นะครับมีทั้งหมดเจ็ดสีครับผม
เขาเรียกว่าเกาดาชีสใช่ไหม
เกาด้าชีสมาจากเมืองเกาด้าครับผมฮะแล้วก็แต่ละตัวแต่ละสีเนี่ยก็คือมันจะมีความเฉพาะและเอกลักษณ์ของแต่ละตัวของเขาอยู่ความพิเศษก็คือตัวแป้งข้างนอกนี่แหละครับคือตัวแป้งหมั่นโถซึ่งเป็นสูตรของผมเองครับผมก็คือจะนุ่มหวานหอมฮะแล้วก็จะไม่แห้งเกินไปครับผม
อืม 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 มันกรอบข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ
ชีสเนี่ยมีความมัน
สีฟ้านี่ก็เป็นลาเวนเดอร์ครับเป็นดอกลาเวนเดอร์ก็จะมีความหอมของดอกลาเวนเดอร์ใช่ครับตัวสีแดงเพสโต้นะฮะก็คือทำมาจากตัวเนื้อมะเขือเทศที่แดงสดนะครับฮะ
ค่ะ ของดอกลาเวนเดอร์ อืมแล้วตัวสีส้ม
แล้วก็สีส้มก็เป็น chili tomato ครับผมก็คือเอามะเขือเทศผสมกับพริกหวานนะครับก็จะออกมาเป็นสีส้ม
อืม แล้วสีเขียวเนี่ยคะ
สีเขียวก็เป็น basil ครับผมแล้วก็สีเหลืองอ่อนๆนี้ที่เห็นนี่ก็คือเกาด้าที่เป็น original ของเขาครับ
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละสีเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเนาะ
ใช่ครับ
เวลาที่มารวมกันอยู่ในชิ้นเดียวกันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีรสชาติที่มันมีความแตกต่างนะคะ ก็จะข้างนอกมีความกรอบข้างในเนื้อแป้งเนี่ยมันก็นุ่มแบบเพราะว่าเป็นซาลาเปาไปนึ่งมา
กรอบ ใช่ครับ
มันมีความนุ่มแล้วก็ออกหวานนิดๆ ส่วนตัวชีสเนี่ยเขามีความมันแล้วก็กลิ่นแล้วก็รสสัมผัสที่มันแตกต่างกันในแต่ละตัว ใครเนี่ยติดตามเทรนด์ของอาหารโลกต้องบอกเลยว่าสี สายรุ้งหรือว่าเจ้าเรนโบว์เนี่ยค่ะ มันเป็นฮอตฮิตติดกระแสโลกเลยนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้ เพราะฉะนั้นมาที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าทันสมัยจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะสลัดนะ
ฮะ
สูตรเด็ดของเจ้าสลัดเนี่ยเชฟ
ครับ
หมัดฮุกมันคืออะไร
อันนี้เลยก็คือต้องจริงๆแล้วก็ตัว honey toast นะฮะ
Honey toast ใช่ไหมคะ
ครับผม
เรียกว่าเป็นสลัดที่ผสมผสานนะคุณผู้ชม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผักอย่างเดียวโดดๆอ่ะมันไม่อร่อย อืม มันมีทั้งความหวาน ความขม แล้วก็ความกรอบเพราะฉะนั้นจานนี้ค่ะ
ครับ
มันได้รวมทั้งหมดต่อไปเลย
ต่อไปก็เป็นอ่าสเต็กไก่สมุนไพรครับผม
นี่นะคะ สเต็กไก่สมุนไพร อันนี้ซอสใช่ไหม
ซอสบลูเบอรี่เกวี่ครับผมอ่าความพิเศษของเขาอย่างก็คือตัวนี้ผมจะใส่ port wine เข้าไปด้วย
อืมปกติเนี่ย
ฮะ
port wine มันจะเข้ากับพวกเนื้อสัตว์ปีกอยู่แล้ว
ครับเพราะ port wine จะมีความหวานความหอม
คุณผู้ชมมาดามว่าเจ้าตัวเนี้ยคือไก่กรอบที่ไหนก็มี แต่ด้วยความเป็นไก่กรอบตรงนี้ เขามีซ่อนความหอมของกลิ่นพะโล้เข้าไปอยู่ในเนื้อไก่
ครับ
มันทำให้จานนี้ค่ะ เรียกว่ามีเสน่ห์ แล้วก็มีสิ่งที่มันไม่เหมือนกับที่อื่นที่เราเคยเจอเนาะ อร่อยทีเดียวค่ะ มาถึงจานนี้ค่ะ ตอนแรกต้องบอกเลยเชฟ ที่ Madame Tuang อ่านชื่อเมนูนะ โมจิ ก็ยังคิดอยู่ยังสงสัยว่าเอ๊ะโมจิของเชฟว่าหน้าตามจะเป็นไง
ก็คือโมจิอ่าที่เรารู้จักส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นขนมแต่จริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาคือเป็นแป้งข้าวเหนียวนะฮะฮะผมก็เลยเอาแป้งข้าวเหนียวมาแล้วก็ห่อด้วยอ่าลาบเป็ดรสชาติจัดจ้านนะฮะแล้วก็ถึงเครื่อง
อืมนี่ค่ะ อืม แบบนั้นเลยอ่ะ คือธรรมดาแล้วอ่ะ ถ้าเรากินลาบก็กินกับข้าวเหนียว แต่วันนี้สำเร็จมาในคำเดียวทั้งลาบและข้าวเหนียวส่งเข้าปากทีเดียว รสชาติเนี้ยแบบแซ่บแซ่บเนี่ยค่ะ มาอีกจานหนึ่งที่ตะกี้
อันนี้ที่ทำโชว์ไปนะครับรสชาติก็จะเป็นเหมือนเราทานโป๊แตก
อืม
แต่ผมเอามาทำเป็นน้ำสลัดแทนฮะ
จานนี้ถูกใจสาวๆแน่นอนเพราะว่าเป็นสลัดแบบสุขภาพ
ครับ
ไม่มีครีม แล้วก็ได้ทั้งสมุนไพรแบบไทยเนาะ ทั้งตะไคร้ข่า
ใบมะกรูดใบกะเพราฮะ
ใบมะกรูด โอ้โห ทุกอย่าง เป็นหนึ่งเชฟค่ะ ที่ Madame Tuang ต้องขอยกนิ้วให้จริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ลองมาค่ะที่ร้าน all Six To Twelve ค่ะ ถ้ามาที่นี่มายังไงคะ
ก็คือเอาง่ายๆก็คือรถไฟฟ้านะครับลงรถไฟฟ้าเพลินจิตนะครับหรือชิดลมก็ได้นะครับแล้วก็เข้าซอยเอ่อซอยหลังสวนเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรก็คือจะเจอโรงแรมเออร์บาน่าหลังสวนครับผมก็เลี้ยวเข้าโรงแรมเลยครับร้านจะอยู่ชั้นล่างจะเจอเห็นชัดเจนครับผม
ค่ะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านค่ะ ที่ Madame Tuang ภูมิใจนำเสนอในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ